อ่ะมาดูข้อมูลทั้งคู่ครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับนิดหน่อยสามปีครับ และที่สำคัญคือ สาวหล่อคนนี้ซ้ายทั้งแถบครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับอันตรายทุกลูกนะครับดอกไม้ป่าแฟร์เท็กซ์วันนี้ปะทะกับเอรินโควาลครับ สาวจากสกอตแลนด์
โอ้โอ้ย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 แม่
โอ้ย่อย่อย่อครับโอ้โห
หัว
แต่หัววันครับ
โอ้
โอ้หน้าตาทะมึงทึงเลยครับเจอเข้าไปหนึ่งย่อเดินลุยเข้ามา
โอ้เครียดเลยครับเอริน โอ้ยโอ้ยดอกไม้ป่าก็โดนครับ
โอ้โหโดน โอ้โหถอยกรูดกรูดเหมือนกันครับ
โอ้ไม่ไม่ง่ายแล้วครับทั้งคู่ครับ
กลายเป็นหน้าดูชมเลยครับคู่นี้ มีทีเด็ดมีของดีเอาโดนอีกครับหนึ่งสอง
เอาโดนหมัดอีกแล้วเอามีสวนมีซ้ายสวนคืนครับดอกไม้ป่า
คู่นี้เดือดแน่นอนครับไม่รู้ว่าจะครบยกหรือเปล่า
โอ้ โหเอรินนี่เคยต่อยกับสาวสิงห์มาแล้วนะครับ เบียดเลยครับ แหมโอ้ดอกไม้ป่านี่แข้งซ้ายนี่ เชื่อขนมได้เลยครับ
ก็ถึงมาตั้งชื่อดอกไม้ป่าตามรุ่นพี่นะครับดอกไม้ป่าปอพงสว่างนั่นก็เจ้าของฉายาซ้ายตกขอบครับ นี่เป็นดอกไม้ป่าแบบผู้หญิง
<laughs>
เข้ามาโอ้เจอซ้ายอีกแล้ว แม่เอริโควาก็ตั้งหน้าตั้งตามาครับเดินบุก
จับจับยังไงครับแม่จะเทดอกไม้ป่า กรรมการเนี่ยครับที่เห็นนี่ก็นักมวยเก่าเหมือนกันนะครับน้องพีคผู้ระหงครับ โอ้ยหมายคู่ครับดอกไม้ป่าแข้งซ้ายหมัดซ้าย
โอ้โหแต่ยิ่งโดนยิ่งเดินครับเอรินโควาล เดินคนเดียวครับซ้ายอ้าวโดนซ้ายหน้าหงายอีก
โอ้ย โอ้เริ่มแผงฤทธิ์แล้วครับดอกไม้ป่า อ้าวอ้าวอ้าวโอ้
โอ้ย แม่ประมาทไม่ได้จริงๆครับ
โอ้คู่นี้นี่ทันกันเลยครับ
คือคราวโดนก็โดนเลยครับทั้งคู่
โอ
โอ้ยมีศอกมาแล้ว
้ย ต้องวัดกันที่
มาครับวงใน
ต้องวัดกันที่ท่าทรหดแล้วล่ะครับ
แหม ดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับวันนี้คู่สองครับเด็ดมวยเดือด ถีบยันไว้
นี่ครับแข้งซ้ายโอ้โหโดนขวาเอรินสวนเหมือนกันครับ
โอ้อย่าแผ่วนะครับดอกไม้ป่าอย่าแผ่วนะครับ
โอ้ย โอ้เอรินดูหน้าตาครับเมื่อกี้ยังยิ้มแย้มอยู่เลยครับ <laughs> ตอนนี้นี่ทะมึงทึงแล้วครับ โอ้ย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  โอ้โดนกดหัวมาตีครับ
แม่รอจังหวะไต่ซ้ายเลยครับดอกไม้ป่าครับ หมดยกโอ้โหจังหวะออกซ้ายดีๆครับดอกไม้ป่าแต่ว่าเอรินโควาตอนนี้เดินประชิดติดในอีกแล้วครับชวนทะเลาะ
โอ้
แม่ทีมงานน่าจะบอกให้ติดวงในเลยครับอยู่วงนอกนี่ก็เสียวจะโดนซ้ายเอาโดนอีกแล้วครับโอ้โหหน้าหงาย
โอ้ แต่เอรินนี่แกดื้อจริงๆครับโดนก็เดินเข้าหาครับ โอ้แล้ว แม่เป็น ผู้หญิงที่ ตัวขาวจริงๆครับโดนตรงไหนก็มีร่องรอยหน้าก็แดงไปหมดแล้วครับเอริน
โดนไม่น้อยนะครับเอรินโควาครับแต่ว่าเก็บอาการได้ดี
โอ้โดนหมัดขวาของดอกไม้ป่าครับเอ้าเอริน โอ้ย
โอ้โห จะเหวี่ยงศอกกลับนะครับแต่ว่ามันไม่ได้องศา เดินเข้าไปเหมือนเดิมครับถีบขวา โอ้ชวนทะเลาะตลอดครับอยู่ที่ดอกไม้ป่าเลยครับเรี่ยวแรงจะเป็นยังไง พยายามจะสับศอกครับยังไม่มีจังหวะ ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับคู่นี้
อือหือโดนถีบทำลายจังหวะครับ รัดวงในครับ แต่วงในเนี่ย เอรินนี่ดูจะไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับ
แข้งขวามาบ้าโอ้โหเจอบัดขวาครับเต็มๆมาลากมาตีได้ไหม
อ้าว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 โอ้โอ้มัวแล้วครับเอริน อ่า เลยกินข้าวดอกไม้ป่าฟรีๆไปหนึ่งดอกครับ แข้งซ้าย
แหมทีมทำลายจังหวะสวยครับเอรินลูกนี้เดินเข้ามาจะเตะยังไม่มีจังหวะ วงในครับโอ้โหตีเสียบเข้าไปที่หน้าอก
โอ้ แข้งซ้ายก็เข้าครับเอรินโอ้โหหน้าตาดู
แหมหลังๆนี้เริ่มจะดักจังหวะได้แม่นยำขึ้นนะครับดอกไม้ป่า
โอ้เครียดนะครับเอรินครับจะแก้ทางมวยซ้ายดอกไม้ป่าอย่างไรครับ โอ้แข้งซ้ายมาอีกแล้ว
ประกบในอย่างเดียวนะครับเอรินโควาครับไปลุ้นกันวงในแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตีง่ายๆ
โอ้
อยู่วงนอกก็ต้องระวังซ้ายของดอกไม้ป่าครับมาอีกแล้ว
เนี่ยครับ
เริ่มจะช้าลงเลยนะครับเอรินโควาครับ ก็ลุยตั้งแต่ยกแรกมาแล้วครับ ยกนี้ก็ดูแล้วยังไม่มีแผ่ว
อ๋อรัด ตีไปอีกทีครับดอกไม้ป่า นิ่มหรือยังครับเอริน โอ้ชักจะถอยบ้างนะครับเอรินโควาว
โอ้อาจจะมีเริ่มหมดบ้างครับ ทีมาเดินใส่อีกแล้ว ถ้าเดินใส่แบบนี้ดอกไม้ป่าชอบเลยครับทางซ้ายมันเปิดโล่ง ล็อกมาพยายามจะเหวี่ยงไม่ไปครับ โอ้โหแข็งแรงจริงๆครับสาวสกอตแลนด์รายนี้ เดินมาโอ้โหเจอศอกเข้าไปครับนี่เลยครับทีเด็ดของดอกไม้ป่าเลยครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้ใช้
โอ้ยเอรินครับ พลาดอีกแล้วครับ ต่อยหลุดแล้วก็โดนดอกไม้ป่าเก็บครับ เก็บในที่เก็บอาวุธนะครับ เนี่ยครับดักจังหวะเอาเลยครับ หลุดโดนครับ
โอ้โหเห็นชัดเจนครับแบบนี้หลุดบ่อยๆนี่มันจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
อ๋ออ่ะก้าวมาหักศอก
ทีมงานเขาบอกฟันซ้ายฟันซ้ายอ่านั่นแหละครับ
อ๋อนั่นเลยครับ <laughs> โอ้เป็นเด็กที่เชื่อฟังทีมงานจริงๆครับดอกไม้ป่า
ว่านอนสอนง่ายครับแบบนี้โตเร็วครับ
โอ้ โอ้เอรินครับ โอ้ดูช้าลงไปเยอะเลยดูครับโดนถีบกระเด็นกระดอนครับ
โอ้กลับกลายเป็นว่าเบียดเสียดสีกันไปนี่เอรินโควานี่ยุบไปเองนะครับ มาเลยครับอีกหนึ่งเฮือก
อ่ะ โดนศอกอีก
โอ้โหตอนนี้วงในดูเหมือนว่าไม่ได้เหนือกว่าดอกไม้ป่าแล้วครับ แรกๆเรายังดูว่าใช้ความแข็งแรงนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะพาไปไหนไปด้วยแล้ว ถีบยันไว้
โอ้ยเข้ามา รัด แหมเอรินครับโอ้โหตัวอ่อนเลยครับ <laughs> ลากไปไหนไปด้วยนะครับตอนนี้เอริน
ดอกไม้ป่าก็ดูเหมือนว่าไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องเร่งแล้วครับรอจังหวะให้เอรินเดินเข้ามา
ก็ต่อยในลักษณะของการคุมเกมครับ ดูครับ เข้ามาก็กดลงไปตีสักทีหนึ่งครับ โอ้เอรินหมดหรือเปล่าครับแข้งนี้ ยกไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ
อ่ะยังมีลุ้นต่อยลำตัวครับมาวงในเจอศอกอีกแล้วครับโอ้ตอนนี้วงในไม่ได้เหนือกว่าดอกไม้ป่าแล้ว เข้ามาก็โดนแล้วครับไม่เข้าก็ศอก
เนี่ยครับพอหมดแรงจะเข้ามารัดวงในกำลังแขนมันไม่มีครับ อ่ะยังอ่ะลองสู้ด้วยหมัดอีกเอาโอ้ยโดนซ้ายเข้าไปอีก
เข้ามาที่โดนซ้ายกระเด็นกระดอน
โอ้แต่
วงในครับโอ้โหดอกไม้ป่านี่ปิดประตูบ้านเลยครับ
โอ้โหล็อกแน่นหนาเลยครับดอกไม้ป่า
ไม่รับแขกแล้วครับตอนนี้
โอ้เอรินมาจากสกอตนะครับ <laughs> รับหน่อยเถอะ
เนี่ยครับไม่ยอมให้เข้าใกล้แล้ว เอรินก็ผ่อนแล้วเลยครับ หาจังหวะเข้าไปก็โดนนะครับโดนแข้งโดนเข่า
อ่ะโอ้โอ้ แล้วก็เป็นสาวเมืองกรุงครับดอกไม้ป่าแฟร์เทคครับชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์ครับก็ตามสายตาที่เห็นนะครับผลงานดีกว่าครับ